กรู ป้าไทยบ้านมาแล้วเหรอ จุกรู ป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงป้าไทยบ้าน ป้าไทยบ้าน แสดงว่าอยู่ที่ครัวแล้วตอนนี้ <laughs> นู่นนะคะขึ้นรถแล้วนะคะ นะน้องโอมอุ้ยน้องโอมน้องน้ำมนต์นี่ ตัวสูงนะโอ้โหนี่กันเลยนะคะเอ้าป้าน่าจะไปด้วยมั้งนี่ ป้าน่าจะไปด้วยป้าไปแล้ว เห็นป้าใส่เสื้อ
ป้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมื่อกี้คอยไปบ้านเจ้าคอยนึกว่าแต่เจ้าอยู่บ้าน คอยก็ <laughs> คอยรีบวิ่งเลยคอยเห็นคลิปย่าชีบอกป้าแต่บ้านมาแล้ว เออคอยก็คอยก็ว่าจะไปสวัสดีที่บ้านพอดีไปเห็นแต่รองเท้าคอยก็รีบวิ่งออกมา เพราะกลัวคอยประตูเปิดเหมือนเหมือนเหมือนเสือพาไปไง
มันไม่เปิดมันไม่ล้ม
<laughs> เดี๋ยวย่า <laughs> โอ้ย่าดีใจนะเพื่อนเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วตอนนี้
ดีใจสุดก็เสือพาไป
เออ <laughs> ใครไปรับใครไปรับ
เสือไปรับ
เออ
วันนี้มาถึงตั้งแต่ตีห้าแล้วรถอะมันมาเร็ว
เออเหมือนคอยมาวันนั้นมาถึงตีห้ามาดึกเดี๋ยวนี้เขามาเร็วนะ
เออ เออ
เออเพื่อนชมสวนพี่น้อง
จ้า
อุ้ยย่า
พาเต็มหูเนาะ
นางรักขึ้นสวยแล้วนี่
นี่
นี่นี่ใบนางรักนี่
อันนี้ของมืดบ่
ไม่รู้ว่าใครปลูกนี่
มืดปลูกฝั่งมืด
ไม้ของเจ้าปลูกอันไหน
นี่อันนี้ค่อยปลูกกระถาง
คอยว่าของประดานะตรงนั้นนะ
เออทำไมของเจ้าปลูกแล้วสวยมากเลย
นี่นี่ค่อยปลูกแล้วมืดปลูก
เออเออเออ
แล้วตรงนั้นของย่า
อ่ะนี่ค่ะ
เพราะไม่ต้องลดดุนะลดดุมันจะเน่าอันนี้ป้าที่บ้าน
อืม อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเสือเขาก็กลับมานอนแล้วเพราะว่าบ้านที่บ้านมาแล้ว
มันไม่มีอะไร
จ้ะ
ไม่มี
จ้
ค่อยนอนอยู่ห้อง
อะไร
า
เดียวกันกับตาอ่อนอยู่นั่น
ไปแล้ว
เออเขาเขาก็ร้อนของเขาเนาะ เออ <laughs> ก็ ก็ก็เห็นป้าที่บ้านแล้วก็คิดถึงไอ้เสือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาคืนนี้เขาก็มานอนแล้ว
อืม
เออเขาก็มานอนแล้วนะจ๊ะอืมสวยงาม ตามท้องเรื่อง นะเนี่ยเขาเนี่ยดินมันชุ่มแล้วเพราะว่ารดน้ำอัดน้ำมันชุ่มไง
เออมันไม่ต้องลด
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ารด
ไม่ถ้าว่าถ้าเราลดบ่อยมันจะอันนี้
เราไม่ต้องรดอันนี้เราไม่ต้องรดเพราะว่ามันชุ่มแล้ว
มันมัน
เออ
กลัวมันเน่า
ใช่นะเออนั่นแหละอันนี้ก็คือ
รากมันเน่า
เอฟ ซี คือเราอัดน้ำไว้แล้วมันก็จะชุ่ม
เวลาปลูกปลูกได้เวลากินเนี่ยกินไม่ทัน
กินไม่ทัน
ไม่ทำไม่ต้อง
<laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิด
นี่เอาไปผัดตอนนี้
ไปเปิดร้านเราก่อนไป
มันมีมัน
เออล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ล็อกเกอร์โอ้โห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  นี่รู้ไหมว่าใครมานี่ นะรู้ไหมว่าใครมานี่ เราจะเดินตามทำไม เอออ่ะล็อกกี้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  โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนี่ ปาดคือตัวใหญ่นี่มาทางนี้ดีกว่ามาวิ่งทางนี้ดีกว่า เฮ้ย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 นี่ ดูดิ นี่มีที่เล่นแล้วมีที่เล่นแล้ว โอ้ยขนสวยเนาะ เอสเอ็นว่าเออถ้าได้มีบ้านใหม่ก็จะเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเหมือนกัน เออ นะเขาไม่เขาเห็นป้าไทยบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงแล้ว เออเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงป้าไทยบ้านนานแล้ว เออเป็นเดือนแล้วนั่นนั่นเขานั่งดูดูเขานั่งดูเขานั่งป้าไทยบ้านดูเขานั่ง อุ้ยนั่งน่ารักมากเลย <laughs> อุ้ยดูดูดูเอา
ไม่เห่าไม่เห่า
<laughs> อย่าเห่าอย่าเห่า <laughs> เอออุ้ยทักทายทักทาย <laughs> ไม่เห่าไม่เห่าลูกไม่เห่าลูก
กลัวมันจะกระโดดเนาะ
อืมอืม เออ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 เอาเอาเอา โอ้ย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 ดูดูพอบ้านใหม่ถ้าสร้างบ้านใหม่ก็จะเลี้ยงหมาตัวนึงให้เขาอยู่บ้าน เออในเรื่องอาหารก็ให้น้องเฟิร์นน้องฟางก็ดูแลไป นะเออเราก็ไม่ได้จับเนื้อจับอะไรให้เนาะ อืมอืม เนี่ยถุง ถุงเงินถุงทองมันหลง เอฟ ซี ไปดูสิเราได้ยินเสียงใครพูดบ่นอะไรพึมพำพึมพำอะไรอยู่ตรงนี้ นะ เขาบ่นอะไรพึมพำพึมพำอ๋อ บนนี่ยังเนี่ยพึมพำพึมพำเนี่ย
อ้าวก็คุยกับเฮ็ดกิน
อ๋อเหรอ
พูดถึงเรื่องกิน เรื่องกินนี้แม่ดาจะกินได้ตลอดเวลากิน
อืม
ตื่นมาก็จะหิวเลย
หิวเลยใช่ไหม
เออตื่นมาก็จะหิวเลย
อ๋อนั่งบ่นกับ เอฟ ซี เรื่องกิน
จ้า
จ้ะ ไม่ก็เป็นเรื่องธรรมดากระเพาะเนาะ ถ้าตอนเย็นไม่ได้กินตอนเช้ามันก็จะร้องกรอยกรอยกรอย
ไม่คือคน แบบแม่ดาน่ะกินยังไงก็ไม่อ้วนนะก็เลยกินได้ตลอดเวลา
ใช่
ไม่ไม่ได้อดนะ
ใช่แล้วถ้าเอสเอ็นล่ะ
แอนน่ะยิ่งกินเนี่ยยิ่งพอง ขนาดไม่กินนะเนี่ย ขนาดไม่กิน
นี่ขนาดไม่กินนะตัวยังใหญ่มากเลยนี่
ขนาดไม่กินยังสมบูรณ์
เออยังสมบูรณ์เลยเนี่ย
เออ
นะคะจริง อ่ะ
มันอยู่ที่ร่างกาย
เออเนาะ
ร่างกายของแม่ดามัน
เอ๊ะเราลำไส้เราไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่คือ
แต่เราก็ถ่ายปกติทุกวันนะ
การดูดซึมของแอนน่ะมันดีมาก แต่การดูดซึมของแม่ดาน่ะมันไม่ค่อยดี
อ๋อ
คือมันดูดซึมน้อยนิดน่ะนะ
เหรอ
เออสุดท้ายมันก็ทิ้งไป
อ๋อค่ะอันนี้คือดูดซึมจนสะสมเป็นไขมันใช่ไหม โอ้สวยมากเลยเนาะดอกเฟื่องฟ้า
แบบว่า มันกินกินไปนิดหน่อยมันก็ดูดซึม
พาดูพี่น้อง
ไปเลี้ยงร่างกายหมดเลยมันก็เลย
ปาดา
ฮะ
ทำไมคืองามแท้
งาม
เนาะ
อืม
โอ้ดูดอก เอฟ ซี นี่แค่แค่กระจุกเดียวนะเนี่ย
เออ
นี่นี่อันนี้ก็อีกกระจุกหนึ่ง นี่พี่น้องนี่ ปาด โอ้โห เดี๋ยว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 เราไปอยู่ในเมืองนอกดีกว่า นี่เออเราสามารถถ่ายภาพได้นะมันสวยมากโอ้ยนี่ยิ่งนี้ยิ่งดอกสวยเลย เอฟ ซี นี่นี่มันออกขาวเดี๋ยวเดี๋ยวปาไปดูนะนี่นี่ เฮ้ยดูเหมือนอยู่เมืองนอกเลยทุกคน เฮ้ยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยดู แซะ แชะ อืม action ถ่ายภาพ นี่ถ้ายายสมอนอยู่ก็จะใจมากแชะแชะโอ้มันสวยเนาะ
แต่ว่า
โอ้หนาวมากเลยดู
สีไม่ไม่เข้ากับ ไม่เข้ากับดอกไม้เลยนะ
ใคร
แกนั่นแหละสีเสื้อ
ทำไม
ดอกไม้สีชมพู
อ๋อ
สีเสื้อ
โอ้มันหนาวเนาะมันเย็น
เออ
นี่ไง
ต้องเอาสีชมพูออกข้างนอก
นี่
อืม
นี่ ไม่เดี๋ยวเราก็ถอดไง
อืมเพราะมันร้อนแล้วเดี๋ยวก็ถอดนะ
เอออันนี้เราใส่มาก่อน ว้าว มาประดามา เร็วเร็วประดามา
นี่ เดี๋ยวดูคนนี้นะ
มามานี่หนึ่งโอ้โหดู ว้าว
ดูคนนี้สิ ดอกไม้กับ นี่แอนแอนต้องเอาเอาแบบนี้
ไหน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 
นี่เข้ามาตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ
เออนี่ไง
ดูเหมือนพวงมาลัยเลยสิโอ้เหมือนมาลัยเลย
เออ
โอ้นี่
นี่แอนต้องเข้ามาแบบนี้
ป้าดามันทิ่มหน้าคอย
นี่ <laughs>
น้ำมันทิ่มหน้าคอย โอ้พวงมาลัยมอบให้แต่เช้าว่ะป้าดมันมีน้ำเด้อป้าดา
เดี๋ยวแม่ดาเข้าไปนะเดี๋ยวนะ
อาป้าดามาเข้ามาเข้ามา
รับรองว่า
โอ้ยเจ้า
ดูสิ
เออเออ
อุ้ย
ไหน
นี่เฟื่องฟ้า
เออ สวยจริงนะ เอฟ ซี บอกว่าสวยมากเลย สวยหนาวหนาวค่ะหนาว
สวยไหมเอฟ ซี
เออ เออ สวยสวยสวย แล้วมันเข้ากับสีเสื้อด้วยนะ
นี่เข้ากับสีเสื้อเลย
เออเข้ากับสีเสื้อด้วย
นี่
ถูกถูกอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลย เอฟ ซี ดอกตรงนี้สวยจริง
สวย นี่สีขาวอมชมพูนี่ก็สวยนะ นี่ขาวอมชมพูนี่สวย
ใช่ค่ะอมชมพูนี่สวยมากเลยนี่ เนี่ยอ่ามีแปลกปลอมเข้ามา
อืม
มีแปลกปลอมเข้ามาต้องจัดการแล้วจ้ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้จุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี นะอย่านี่หนึ่งสองสามโอ้โหมันสวยมากเลยดู ดูนะคะ สวยมากเลย ดอกเฟื่องฟ้านะ ดอกเฟื่องฟ้างามงามนะ เอฟ ซี เนาะนะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ